โหลครับ อันนี้มึงใครเนี่ย ไม่มีเรือนด้วย
โหไม่ไปเรียนหรอก
ตาย ตายอีกดิสัตว์แอคนะไอสัตว์เกิดอะไรกันขึ้นเกิดอะไรกันขึ้นมึงรู้ยังล่ะ นี่ไงกูเปิดเลย
เฮ้ยเอา
โหลครับ อันนี้มึงใครเนี่ย
ไม่ผมว่ามาผมเพิ่งเล่นใหม่พี่ผม
20,000ครับ อันนี้ผมคุมนะ
20,000 อะไรครับ
อ้าว
อะไรครับเนี่ยอ่ะ
ไม่ชื่ออะไร ผมจะแจกไง ผมเป็นแอดมิน
อ๋อผมชื่อเฟิร์สครับผม
เรามานี่ได้ไงเนี่ย เราเล่น God of Story นานยัง
เพิ่งเล่นครับเพิ่งเล่นเมื่อวานครับผม
มาเอาของ อ่ะพี่ขอถามว่าเองชอบ God of Story เพราะอะไร
ไม่รู้ครับผมเข้ามาเล่นๆครับ
อ๋อ เองต้องชอบนะ เองรู้เปล่าเซิร์ฟนี้ดี ขับรถดี
ครับผม
มีดก็ตีไว ไม่มีเรือนด้วย
โหไม่ไปเรียนหรอกพี่ <laughs> น่า
ว่ะ
อ่ะหรือมึงยาวอีกคนหรือมึงยาวอีกคน
แถวนี้ไม่เถื่อน ไอ้เหี้ยแถวนี้ไม่เถื่อนว่ะ
ไอ้หรือมึงยาวอีกคน
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่แม่งเจ๋งเนี่ยเตี๋ยนคุยไว้ไอ้อ้วน ฮัลโหลหัวแดง ฮัลโหล
<laughs>
เอาเรียนเป็นเหี้ยอะไร
ไปดิเฮีย เราอย่าดิ
เรียนเป็นเหี้ยอะไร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 
เอาดิ อุ้ยแม่กูตาย
คุยกระจอกจัดเลยอ้วน
เอ้ย
เหี้ยกากกากที่หมายเลย
ผมลงมาเขาก็มาตีผมผมก็ไม่รู้
ไม่ผมรู้ว่าพี่จะตีแล้วพี่
ไม่ถ้ามันเหลือเราแจ้งไปได้เลยแคป
เฮ้ยมึงเอาดิเฮ้ยมันคนดีเกินไปแล้วกูไม่ค่อยชอบ
โกแจ้งไปเลย
อ๋อเรืออะไรครับทำไมพูดจะไม่เข้าหูเลยอ่ะ
เลยว่ะ
เรือ
อยู่อุ้มแม่งด้วย ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวครับ
เจมส์ พี่เจมส์ กระจอกกระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
คุยอะไรสัตว์คนดีเหรอ อีกระจอก
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะ
ทุยเหี้ยเราเป็นคนดีตัวกูอุ้มดิ
เว้ยอ้วน
เชิญ player ทุกท่านสามารถ
แม่งตายเหรอไอสัตว์ฟอร์มคนดีหาพ่อไงกาก เล่น
กูอุ้มดิกูแบนด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแบนด้วย
ไม่ชิวใหม่ครับ ไป
ไปดิไอ้เหี้ยแอคนะไอ้สัตว์เกิดอะไรกันขึ้นเกิดอะไรกันขึ้นมึงรู้ยังล่ะ นี่ไงกูเปิดเลย
เฮ้ยเอา
เปิดฮาคิราชันกูเปิดฮาคิราชัน
เฮ้ยซ้ำหัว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 
พลังหัวคุยที่
อ้าวแล้วคุยอะไรอ่ะ
ไม่อย่ายุ่งดิ
ยุ่งอะไร
ฮัลโหลครับอย่าชนนะครับชุบโดนกระทืบนะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่งมึงอย่ายุ่ง
โดนกระทืบนะครับ โอ้โหอาวุธอย่างโกงไง
โอ้ยบัลลังก์นี้ของกูสนามแข่งนี้ของเรา
ใครฮัลโหลครับ ใครชุดตรงนี้กูกระทืบหมดแค่นั้นแหละ ไม่รู้เลย สื่อเรือเตี๋ยวเรื่องอะไร อ้าวฮัลโหลครับชนไหมอ่ะชนไหมอ่ะ เอาฮัลโหลเอาฮัลโหลเรืออะไรอ่ะ
มึงดูมันวิ่งตามรถดิมึงดูมันวิ่งตามรถดิ
เอ้ยขึ้นรถมาไอ้โง่ไอ้เหี้ย้
เอ้ยเอาไอ้เหี้ยเอ ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้เหี้ยนั่นสวยไอ้เหี้ยนั่นสวยไอ้เหี้ยนี่สวยปั๊ม
เอ้ยเสือเหรอเสือเหรอไอ้โง่เสืออะไร
คนดีเหรอไอ้สัตว์ คนดีเหรอไอ้สัตว์ คนดีไอ้สัตว์มันไม่กินยามันกินยา
กระจอก
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว อ๋อไม่ครับไม่ต้องการอะไรครับแทนนี่อันนี้ทักทายกันครับสวัสดีครับพี่ชาย
ได้ไม่ได้หรอครับหรือไง
อุ้ยมันแทงได้ด้วยเหรอครับโทษครับ
ทักทายก็ทักทายดีทำไมคุณต้องมายิงมาตีด้วย
เอ้าคือการทักทายแบบมาเฟียครับมาเฟียทักทายกันนี้เข้าใจไหม
อ๋อ ก็เรื่องของคุณครับเรื่องของคุณเรื่องของคุณ
เอาไหมล่ะ
เอ้าแล้วผมผิดเหรอหรือไง
ครับ
ไป โดเดตไป
ฮะ ไปยิงมันดิพี่ <laughs>
ธนาคารกูครับอันนี้ธนาคารกูธนาคารกูอย่าตลก อีนั่นตายเลย
ยิงแม่ง
อีนี่ตายเลย
ยิงแม่งดิ กูเว้ย
ไอ้จินมึงไหวดีกีไดมอนเทสเลยนะเว้ย
แล้ว สวยใช่สวย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไอสัตว์เปรี้ยวเปรี้ยวอย่าตลกอย่าตลกธนาคารนี้ของกูไอสัตว์หาวงหาวายเฮียอะไรกูทืบอ่ะ
สวยพี่เดี๋ยวผม
กูเจอหัวแดงแล้วจินกูเจอหัวแดงแล้ว มึงจำกูได้ไหม
เออ
มึงจำกูได้ไหม จำกูได้เปล่า กูถามที่จอดรถเมื่อใช้มีดเลย เพราะขามองไม่เห็น
โอ้โหพี่
<laughs> โอ้คนมันมองไม่เห็นนะ
คนปัญญาอ่อน็
เย็ดเย ดเย็
อะไรอะไรมึงเหินอะไรมึงเหินอะไรไอ้โง่
ด ล่วงล่วง ฟาดฟันดิ
ควายว่าหำแม่มึงอะว่าหำแม่มึงอะอีดอกทอง
มันบอกว่าอะไร
เลือน ไม่ถึงกับใครอะเรื่องกูด่าว่ะ
ไอ้ยินไม่ด่าเขาโดนแบนแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยว
โดนไปว่ะ <laughs> ไม่สนใจอยู่แล้ว กูเป็นคนที่คอยกูเนี่ย กูว่าเป็นคนแน่
ใช่เหรอ แล้วมึงทำไงอะจิน
เคยไปเรียนแล้วเคยไปเรียนแล้วโดนคน Discord อยู่
จินวีเดอร์เฟลแล้วทำไงแล้วทำไง
แต่โทรสุดโดนแคร์อยู่
จินเอ้ยจินไดมอนเทสทำไง
อะไรไม่ให้อยู่ในเฟซ ครับแล้วแต่แม่งอ่ะ
อ๋อเอ้ยอันนี้ไดมอนเทสทำตัวอย่างเงี้ยครับแล้วมาเอ้ยชิงลงวะไอ้จินชิงชงวะ
ได้หมดอะพี่ไปดิได้หมดเอาได้ดิเอาชวนมาครับ
เอา ชนไหมอะ
เอาชวนมาอ่ะ
ครับไม่โดดครับพี่ใจเย็นครับ
อะไรนะ อะไรนะ
ผมขับมาผมเห็นพี่รถพี่มันไปข้างหน้าแล้วผมไม่
พี่ยิงดิ พี่ยิงดิ
อ๋อ
เอาเหี้ยแม่มึงไอ้สัตว์เหี้ยควยอะไรมึงอ่ะ เอาหนีดิหนีดิหากิ๊บตูดิ มาดิ
นะมึงอย่ายิงนะ
มาดิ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 
ได้ มาเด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 เอากูไม่ยิงกูไม่ยิงกูไม่ยิง นี่ไง นี่ไง
อุ้ยกูตาย กูตายแล้วเจ๊ชุบกู
มามึงต่อไปเลยมามึงตัวต่อ
เจ๊ชุบกู
มากูเองไอ้เหี้ยตลกเหรอ อะไร
สวยพี่ โอ้พี่เจมตาย
โอ้ยเจ๊
ร้องไห้ดิร้องไห้ดิร้องไห้ดิ
เฮ้ยกูโดนสองเลยไอ้จินไอ้จิน
ร้องไห้ร้องไห้
ไม่ผมชุบมันไหวเฮียมันทุเรศ
เฮ้ยมันกูดิดออนเน็กนี่ไงรออะไรอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้จินไม่ไหวเลยยัดแม่อู้โคตรกาก เฮ้ยหนึ่งหนึ่งเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่มึงอะไรอะเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่ เฮ้ยไอ้จินไอ้จินเหมือนมีคนลุมมึงเลยจิน
ตอนอะไรอ่ะพี่ ช่วยหน่อยพี่เจมช่วยหน่อยพี่
อะไรสัตว์มากูมีพวกไรเหี้ยลุมกูไปไงพวกมึงอะไอ้กระจอก
พวกเฮียอะไร พวกเหี้ยอะไร
พวกสัตว์ พวกเหี้ย พวกเหี้ย
จินให้ไหวดิจิน
เหี้ยอะไรจอกเหี้ยพวกเหี้ยอะไร
ให้ไหวดิจิน หวยเอาไม่ลงไอ้สัตว์กระจอกจัดไอ้เหี้ยอะไรตากูดิตากูไปไหนแล้วไอ้ตัวต้นเรื่องไปไหนแล้วว่าไงนะอ่ะมาพูดหน่อยละกันว่าไง
มาน้องมาน้องมาน้องมา
มาน้องมาน้องคุยเลยอะ
เหมือนที่ออกหาพ่อมึงอะเมื่อกี้
อะไรไม่ได้ดิสครับเน็ตสายแลนหลุด
ไม่ส่งเหรอครับ
กูห่อเลย
กูว่าแม่งเหมือนกูจะหลุดเหมือนกันวะน้อง
เออพี่ผมตัวบา
แล้วแต่มึง เฮ้ยนี่ไง ถือว่าเหตุการณ์ครับผมเป็นพวกผมเป็นโจรนะ
โทษเดียวครับโทษเดียวครับยิงผิดครับวิ่งหนีผมทำไมครับวิ่งหนีผมตีนะผมตีนะถ้าคุณวิ่งหนีผมยิงนะ เอา
มึงชูอะไรแล้วมึงชูอะไรเอามึงชูอะไรกูฟาดดิ FC ไงนี่ไง FC โดกูดิ นี่แหละน้องเอ็งเป็น FC ตัวยงพี่แล้วนอนไปไม่ให้พูดด้วย ห้าวไอสัตว์ไปไหนอะไปไหนอะพูดมึงห้าวไม่ใช่หรอ นี่ไงดิสหนีไง อ่ะยิงควยอะไรยิงควยอะไร มึงยิงเฮียอะไร อะไรอะไร อะไร
เอ้ยมันเห็นพี่เป็นสีแดง <laughs> เอ้ยมันรู้ไอ้เหี้ย
อะไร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  อะไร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 ทำอะไรทำอะไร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 มึงอะไร อะไรอะไรอุ้ย มึงอะไร ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะไรมึงเฮ้ยเอ้ยกูต้องช่วยน้องกู กูมาดิกูตบไปสอง เอ้ย มา ไอ้จีนเอาให้ได้แล้วน้องเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ หวยลายตาย ตายอีกดิสัตว์
นู่นน่ะ ไม่รู้ขโมยไปแล้ว
ชนรถกูเหรอ นี่ไง Radiant Player ดิสัตว์
สุดด้วยเฮ้ยจะเล่นอ่ะเฮ้ย
นี่ครับสูตรซันตาคลอส
กูไม่ใส่ กูไม่ใส่ กูไม่ใส่ทำไมก็กูไม่ใส่
<laughs> ตาย <laughs> ถือว่าตายนะถือว่าเองเลื้อนก่อนนะเองมาชนก่อนนะไม่เกี่ยวนะแต่กูยังไม่เห็นมีใคร
อ๋อเดี๋ยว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 ดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยมันจอดเนี่ย
จอดรถได้ไงครับจอดรถได้ไงครับวันนี้บารมีนะมีมารยาทนิดนึงนะครับไอจีนกูอยากรู้ว่าเลื่อนรถป่ะวะรถป่ะ
โทษครับโทษครับ ตายที่กูตาย
เลื่อนรถ
เอาดิพี่
ไม่ใช่นี่อยากตาย reset ไฟ reset ไฟ กู reset ไฟไม่คุยอะไรปะ
<laughs>
เฮ้ยจีนโทษอุ้ยจีนกูตาย
กูจะตาย
อุ้ยเหี้ย
วุ่นวายจัดพี่วุ่นวายจัดเลย
วุ่นวายจัด วุ่นวายจัดวุ่นวายจัด อะไรคุยอะไร
พาแม่งคนเหี้ยไอ้สัตว์รถชนอ่ะ
คุยอะไรล่ะตายดิ เยี่ยนี่ฟรี เยี่ยนี่ฟรี
จอกไอ้เหี้ยไม่ไหวหรอกน้อง
โง่จัดไอ้เหี้ยยิงก็โง่ <laughs> ฮ่า เหี้ยนี่เกิด
เอาอย่างเดียวอย่างนี้
กูแดกมึงจะวิ่งไปไหน
<laughs> วิ่งยาวเลยเหี้ย เอาไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวมึงเกิดมามึงก็ตายอีกอ่ะ อ่ะโดนเซิร์งอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมึงก็ตายอีกอ่ะ เนี่ยแล้วมึงก็ตายอีก เนี่ยแล้วก็ตายอีก
ตาย
เห็นปะแล้วมึงก็ตายอีกอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเดี๋ยวมึงก็ตายอีกอ่ะ อะไร อะไร
ขอบคุณครับพี่ชาย
อะไรอะไรขอบคุณเหี้ยอะไรขอบคุณอะไร มึงอะไรขอบคุณอะไรขอบคุณเหี้ยอะไร สนามรบนี่ของกู
ทำสวยไม่เป็นเลยโง่
รอบ อะไรศาสตร์อะไรอีกระจอก
ฮัลโหลมีใครจะลงมาอีกป้าไอ้เฮียมีใครจะเล่นอีกป้ามีใครไหวป้า
ใครไหวป้าใครไหวกูป้าไม่ไหว
เล่น12 12
มันจะหลุดไอ้โง่วิ่งเข้าเซฟไอ้โง่
ได้หมดพี่
เข้าเซฟพ่อมึงอ่ะ
เล่น12 12
มาดิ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  ไป12 12ดีกว่าพวกมึงอ่ะอย่าเลอะเทอะไอ้สัตว์ไป ไอ้จินไปไอ้นั่นกองไว้อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อย่างเหลือไหนอ่ะ
ไปดิข้างบน